สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามีทุเรียน อยู่หนึ่งลูก จะมาให้ กินดูกันนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูมาติดตามกันนิดนึงนะทุเรียนลูกนี้นะ โอฉี นะครับโอฉีหนามดำลูกนี้จากเบตงนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงเนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยนี่ชัดๆอย่างนี้เลย สั่งมานะครับลูกนี้สั่งมาเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับนี่ผมบอกได้เลยเนี่ย มากล่องฮายีนเลยเนี่ยมากล่องฮายีนเลย ถึงเราวันนี้จากเบตงนะครับถึงเราวันนี้จากเบตงนะครับ จากสวนสมชายเบตงนี่สมชายเบตงสมชายเบตงนะครับ จากถึงลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันนิดนึงนะคุณปรีติวุฒิสวัสดีครับ คุณพชรพรสวัสดีครับผมนะ เดี๋ยวรอดูนี่ใครอยากเห็นพันธุ์ทุเรียนหนามดำโอฉีแบ็คทอล นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ให้ดูใกล้ๆผมขออนุญาตหยิบให้ดูนิดนึงนะระหว่างรอเพื่อนสมาชิกลูกนี้นะครับ
2.5
2.5 กิโลนะครับนี่ดู ครัวเขานิดนึงนะดูทรงหนามดูใกล้ๆนะครับสวัสดีครับคุณโปรดใคร่นะครับ นี่หนามดำนะ ดูลูกโดทรงครับนะครับคุณเอกสวัสดีครับ นี่นะกับเพื่อนสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะแกะลูกนี้นะครับลูกนี้มาจากเบตงเลยนะจากสวนสมชายนะครับ นี่ให้ดูตูดมันอย่างนี้นี่ หนามดำก็จะมีตรงนี้มันแหว่งไปแล้วนะครับจริงๆตรงนี้มันจะเป็นยื่นๆออกมาตรงนี้มันจะยื่นๆออกมาแล้วเป็นสีดำนะครับเขาเลยเรียกว่าหนามดำนะ นี่ให้ดูตูดของแท้แน่นอนแหละ นี่จากสวนสมชายที่เบตงนะครับ นี่นะให้ดูใกล้ๆ dolly นิดนึง dolly นิดนึงช้าๆเผื่อใครอยากจะเห็นรูปทรงของมันว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกมาเรื่อยๆนะผมรอเพื่อนสมาชิกมาเรื่อยๆ ใครที่อยากปลูกสายพันธุ์นี้นะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แล้วก็มีต้นพันธุ์นะ มีต้นพันธุ์อยู่แล้วนะก็เพื่อนสมาชิกที่รู้จัก รู้หรือสนใจอยากปลูกนี่ก็มากันตมๆเลยนะสั่งซื้อนะครับ กับพันธุ์แบ็คทอลหนามดำหรือโอฉีแชมป์ทุเรียน ปีนังแชมป์ทุเรียนปีนัง3สมัยซ้อนนะครับอ่านจากเอกสารนะครับเป็นทุเรียนแชมเปี้ยนนะครับเดี๋ยวผมเล่าประวัตินิดนึงระหว่างเพื่อนสมาชิกเข้ามากันเยอะๆนะก่อนแกะนะ เดี๋ยวจะได้รู้จักมันนะครับ ทุเรียนอ่านจากประวัตินะครับก็เป็นทุเรียน เจ้าของสายพันธุ์นะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วชื่อพูดยากมากเลยอ่ะ ก็เป็นทุเรียนแชมป์ปีนัง3สมัยซ้อนนะครับก็เป็นเม็ดทุเรียนไทยนะครับ เป็นเม็ดทุเรียนไทย จริงๆมันมีเชื้อชาติไทยนะแต่สัญชาติมาเลเซีย ผมเอาความดีความชอบเข้าประเทศไทยหน่อยนะ <laughs> วันนี้ความชอบเข้าประเทศไทยนิดนึงนะ ก็มันเป็นเม็ดอ่านที่อ่านมานะครับเป็นเม็ดทุเรียนไทยนะครับแล้วเขากินไว้แหละเขาเอาบินกลับข้ามประเทศไปนะครับ แล้วก็ไปปลูกที่มาเลเซียนะครับแล้วมันก็กลายเป็นพันธุ์ดีขึ้นมานะครับ เขาก็ให้มันเป็น พันธุ์โอฉีถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็น D200 นะถ้าผมไม่ผิดนะเขาจะเรียก D200 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ให้ดูใกล้ ลุงหมูต้นพันราคาเท่าไหร่ต้นพัน300 บาทครับหนามดำนะครับที่สวนคุณเอกพงศ์สวัสดีครับคุณอดุลสวัสดีครับ คุณเคบางเมืองสวัสดีครับ คุณสมานสวัสดีครับ คุณติเทพสวัสดีครับ ลุงหมูฝากสวัสดีนิดนึงกับเพื่อนสมาชิก100 กว่าท่านแล้วนะ
สวัสดีครับ ผมลุงหมูครับมา รีวิวโอฉีกันครับหนามดำที่
หนามดำ
ขึ้นชื่อลือชาเหลือเกินครับ
ผมเกริ่นนิดนึง สวัสดีค่ะนะคะ เรารีวิวทุเรียนนะครับผมเกริ่นนิดนึงลูกนี้ ทุกคนอยากจะรู้ว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับลูกนี้นะครับ 1,650 บาท
2.5 กิโล
2 กิโลครึ่งไปหวานไปหารไปคูณเอานะ ลูกนี้หนามดำ2.5 กิโล ลูกนี้ 1,650 บาท คุณคิดดูทุเรียน1ลูก 1,650 บาท ลูกนี้ 1,650 บาทนะครับมาจากเบตงนะ นี่เราสั่งมากินเลยนะแต่ผมก็อยากรู้เหลือเกินว่าโอฉีเบตงเป็นไงนะแล้วก็เพื่อนสมาชิกที่ ติดตามเราจะได้ดูกันด้วยไงจะได้รู้เห็นหน้าตามันเป็นไงนะ ทรงยังไงเพราะว่าเรากินของทางจันทร์ไปแล้วนะครับคราวนี้เรามากินของ สวนสมชายเบตงบ้างนะครับลูกนี้ 1,650 บาท เรากินได้อยู่แล้ว เรากินได้อยู่แล้วมา ลุงหมูเอาเลยครับลุงหมูพูดถึงพันนี้นิดนึงว่าเป็นไงบ้าง
ครับ โอ้พันนี้เรารีวิวมาหลายครั้งแล้วครับเนื้อมันสุดยอดอยู่แล้วครับ
สุดยอดอยู่แล้วนะ
เนื้อมันเข้มมากครับรสชาติโอ้อร่อยมาก
ก่อนหน้านี้เรากินจากของสวนจันทวิโสตนะก่อนหน้านี้นะ
ของจันทวิสูตรเนื้อโอ้โหเนื้อสุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอดนะ
ผ่ามาปั๊บก็เนื้อก็โอ้โหเห็นก็ว้าวเลยครับเนื้อมัน
ว้าวว้าวว้าว แต่ครั้งนี้
นี่ของเบตงมั่ง
ของเบตงบ้างนะครับ เดี๋ยวลุงหมูแกะสวยๆนิดนึงนะครับ
สวยอยู่แล้วครับลุงหมูแกะของไม่มีเก๊แล้วครับ
<laughs> ทุกท่านรอดูนี่คือพันธุ์ โอฉีหนามดำจากเบตงนะครับFC ครับมีเพื่อนสมาชิกบอก FC ลุงหมูนะครับ รอดูกันนะครับ ดูลักษณะหนามดำด้วยเดี๋ยวนิดนึงจริงๆเนี่ยลูกนี้จริงๆเนี่ยตรงนี้มันจะยื่นมานะครับตรงนี้มันจะยื่นมาเป็นสีดำนะครับเขาเรียกหนามดำนะไอ้ตูดมันเนี่ยแหลมๆเนี่ยใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับแต่มันแหว่งไปแล้วเนี่ยมันแหว่งไปแล้วผมไม่รู้ว่าเขา มันมามันก็แหว่งกับเรานะจริงๆตรงนี้มันจะยื่นมานะครับเป็นสีดำนะครับ โอเคต่อครับพาต่อ วันอังคารหน้ากิ่งพันธุ์มีโปรโมชั่นหรือเปล่าครับคุณเคบอกว่าคุณเพรอติดตามดูนะ ติดตามดูได้นะครับเดี๋ยวจะมีประกาศอะไรอีกขึ้นมาอีกนะครับ รอดูนะครับ แต่ลูกนี้คืนนี้เป็นพันธุ์ทุเรียนหนามดำผมต้องบอกเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมมา กับลุงหมูนี่งานยังไม่เสร็จเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยเรามารีวิวลูกนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปรดน้ำต่อนะ <laughs> รดน้ำยังไม่เสร็จนะ คือวันนี้เพื่อนสมาชิกกันเยอะมากนะครับเราก็เลยรดน้ำไม่เสร็จนะครับ ก็เลยคืนนี้เดี๋ยวต้องจัดการ รดน้ำต้นพันธุ์ทุเรียนนะ
นี่ครับแวบเลยไม่โดนเนื้อไม่โดนเนื้อเลย
ให้ดูนิดนึงเนี่ยให้ดูนิดนึง
ครับไม่โดนเนื้อเลย
ละเมียดละเมียดการรีวิวนิดนึงนี่ลูกนี้ 1,650 บาท
ยังไม่เห็นเนื้อแล้วครับ
นี่ให้ดู
เราจะ เนื้ออยู่อันนี้ครับอันนี้เราผ่าภูออกมาแล้ว
นะ
นี่ครับเนื้อครับแดงเลยครับ
เป็นไงบ้าง ลุ้นหน้านี่คือไลฟ์สดนะ
1 2 3โอ้ยทิ่มมือเจ็บ
ทิ่มมือนะ
หนามมันคมนี่ครับ นี่ครับเนื้อ
นี่นะครับสีของมันนะครับนี่มาจากเบตงนะ สีส้มเลยแหละผมพูดเลย
เนื้อออกสีส้มส้ม
สีส้มเลยแหละ
ไม่ใช่ส้มหล่นนะครับ
ไม่ใช่ส้มหล่นใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ส้มหยุด
ส้มหยุดไม่ใช่ ส้มหยุดใช่ไหม ไม่ใช่สีตังนะครับโอเค เดี๋ยวดูนะครับนี่วางไว้บนจานนิดนึง นี่นะครับสีจริงสีสวยจริงๆแหละ คุณพิชาติบอกว่ารสชาติเข้มข้นไหมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เรากินของสวนจันทวิโสตเนี่ย ผมพูดเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยมันเข้มข้นดุดันเข้มข้น
ดุดันมากครับ
บวกดุดันนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะกินของเบตงบ้างนะ ครั้งนี้เราจะกินของเบตงร่อนไหมครับ
ร่อนครับ
ร่อนดีนะ คือชื่อเสียงเรียงนามของเขาเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงแล้วแหละเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทุเรียนแชมป์3สมัยซ้อนเลยนะครับ
ของเม็ด
เป็นทุเรียนแชมป์3สมัยซ้อนของปีนังประเทศมาเลเซียเลยนะครับ การันตีด้วยความเป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกคุณทนทีบอกว่าวันนี้จัดมาแล้วครับต้นรับ 1,500 สวยมากเลยครับลุงหมูใจดีมากบอกวิธีการครบเลยขอบคุณมากนะครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
ลูกค้ามาทักมาเลยนะวันนี้ดูไลฟ์ต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ใครอยากมาก็มาได้เลยนะสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามี2สาขานะครับ เรามี2สาขานะครับผม ผมให้ดูห่างๆนิดนึงให้เห็นบรรยากาศรอบๆกว้างๆนะครับ
มีหมูมันละเมียดเลยนะเนี่ย
ละเมียดเลยนะ สีสวยจริงๆตอนนี้เรามีเพื่อนสมาชิกประมาณเกือบ250ท่านแล้วนะ
โอ้โหแป๊บเดียวนะ
อยากจะเห็น พันหนามดำโอฉี คุณเอกพงศ์บอกพันนี้จำหน่ายมีจำหน่ายมีครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีสายพันธุ์นี้จำหน่ายนะครับ
มีครับ
จะเหลือละครับซันหนามดำที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้มีแน่นอนครับ สั่งซื้อได้ลงกล่องด้วยนะก็ส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะ สั่งซื้อลงกล่องได้ผ่านไลน์ให้แอดมินพิมพ์ไลน์ให้เรานิดนึงครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมให้เป็นพิมพ์ไลน์ให้เรานิดนึงนะ <laughs> สีสวยนะ โอ้โหคุณดูสีมันดิ
สวย
จี๊ดเลยนะ ผมเลยนะให้ดูนี่จี๊ดเลยสี ผมบอกนิดนึงนะว่าสีที่คุณเห็นนะตอนนี้กับสายตาผมเนี่ยสีไม่เพี้ยนนะ สีไม่เพี้ยนนะครับ นี่คือพันธุ์ทุเรียนโอฉี โอฉีเนี่ยคนจีนเขาเรียกนะครับบ้านเราก็เรียกหนามดำนะ ถ้าฝรั่งก็เรียกน่าจะแบ็คทอป่ะ
แบ็ครอ
<laughs> หนามดำแล้วแต่จะเรียกนะครับผมก็เรียกหนามดำหนามนะครับเพราะมันเป็นภาษาบ้านเรานะครับเป็นภาษาบ้านเรา ก็แบบนี้นะสวยๆสีเข้มๆอย่างนี้นะ คือรสชาติตอนนี้เนี่ยผมกำลังลุ้นอยู่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้มาจากเบตงนะเพราะผมเคยกินอยู่แล้วนะครับผมเคยกินอยู่แล้วของสวนจันทวิสูตรแต่ครั้งนี้มาจากสวนสมชายเบตงนะ คนที่เข้ามาตอนนี้อาจจะถามว่าเอ้ยลูกนี้ราคาเท่าไหร่ผมย้ำอีกครั้งนะลูกนี้ 2.5 กิโลราคา 1,650 บาท ลูกนี้ 1,650 บาทสนใจหนามดำราคาพร้อมส่งต้นละเท่าไหร่ต้นละ300ครับแล้วก็บวกค่าส่ง300บาทต่อ4ต้นนะครับต่อ4ต้นนะครับสั่งต้นเดียวก็ค่าส่ง300นะ ได้สูงสุดถึง400เอ้ยได้สูงสุดถึง4ต้นนะครับ สามารถสั่งได้เลยนี่ผมมีข้อความอัตโนมัติตอบแล้วนะคุณก็สั่งซื้อทางไลน์ผมได้เลยครับ
นี่ครับ
ทุเรียนปลูกต้นคู่กิ่งกระโดงได้ไหมครับต้องระยะห่างเท่าไหร่นะจริงๆก็ แบบใช้คำว่ากระโดงก็ได้นะกระโดงก็ได้นะครับ แต่มันก็จะกิ่งก็จะค่อนข้างจะโยงนิดนึงนะ <laughs> พูดจริง ระยะห่างก็อย่างมากก็1 เมตรครับประมาณ1 เมตรนะครับที่เขาปลูกกันนะต้นคู่นะครับ หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่
มี1ภู2ภู3ภู4ภูครับ
คุณนโมบอกว่ารอรีวิวยาวลิ้นจี่ผมสั่งไปแล้วด้วยนะคุณนโม สิงหา เขาบอกว่าตัดได้สิงหา เดี๋ยวผมก็จะดูว่าสิงหาเนี่ยผมจะได้กินยาวลิ้นจี่จากสวนแฮปปี้เบตงหรือเปล่านะครับ เผื่อถ้าเขาจะรุณาเราไม่หลุดคิวนะผมก็สั่งมาแล้วนะคุณนโมเดี๋ยวก็ลองดู นี่คือ ปลูกแล้วมีตลาดไหมหนามดำใช่ไหมครับ ตลาดดีมากผมพูดเลยผมใช้คำว่า สายพันธุ์ทุเรียนหนามดำนะครับสายพันธุ์ทุเรียนหนามดำลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นี่เราขายเยอะมาก แล้วผมใช้คำว่ามันไปทั่วประเทศจริงๆแล้วก็ ทางภาคใต้สั่งเยอะมากนะครับสั่งลงไปผมใช้คำว่าสั่งจากเราอะไปปลูกที่ใต้เยอะมากนะครับพันธุ์หนามดำเนี่ย เยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะมากแล้วก็ราคานิ่มดีมันใช้คำว่ามันเป็นทุเรียนที่เรียกว่าเป็นแชมป์อ่ะ
แคม
เป็นแชมป์อ่ะคือรสชาติมันเข้มข้นบวกดุดันอ่ะ ที่เราเคยกินนะแล้วเนื้อมันสีส้มอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะเป็นสี ของเบตงเนี่ยเราจะลองกินแล้วให้พวกท่านดูเป็นไงอ่ะลุงหมูว่าไงบ้างครับก่อนหน้านี้พูดถึงพันธุ์นี้นิดนึง
โอ้อันนี้สุดยอดของทุเรียนแล้วครับ
สุดยอดนะ
เนื้อสวย สีส้มแห้ง
แห้งนะดูร่อนนะครับดอนนะครับ
นี่ลุงหมูจะชิมแล้ว
จะชิมแล้วนะครั้งนี้เป็นของเบตงนะครับ
ของเบตง
ว่าจะเป็นไงบ้างนะ
เนื้อเหนียวดีกันเนี่ย
เหนียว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 
ไม่ติดมีดเลย
นี่นะครับให้ดูนะวันที่มือผมนิดนึงนี่นะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหม
แค่นี้ครับ 1,600 กี่มีกี่เม็ดอันเนี้ย
1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ด
ตกเม็ดเท่าไหร่เนี่ย
เม็ดไม่รู้เหมือนกันนะผมบอกเลยอ่ะก็ลูกนี้ 1,600 ใครอยากปลูกปลูกเลยนะคุณก็ขายได้นะ
200 400 600
คุณปลูกแล้วคุณเลี้ยงเลยคุณก็ขายราคานี้ได้นะ
800 1,100 1,200 1,400 1,600โอ้ ตกเม็ดละเนี่ยครับเม็ดตกรูป200 บาทครับเม็ดเดียวเนี่ย
เม็ดละ200โอ้โหนี่นับมาเลยนะ
<laughs>
นับมาเลยนะลุงหนูบอกว่าเนี่ยตกเม็ดละ200เนี่ย
รอดสองกลุ่มสองนะ
เนี่ย คุณเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยลุงหมูนับแล้วนะ เม็ดเนี้ยเม็ดละ200 บาท <laughs> คุณบอกผาบอกชนบอกว่ามาอยู่พังงาแล้วครับหนามดำลุงหมูอ๋อขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ ลุงหมูชิมเลยครับป้าตุ้ยมาแล้วนะป้าตุ้ยมาแล้วนะป้าตุ้ยก็ต้องแบบชิมนะรีวิว
ตุ้ยตรงเอาแล้วเม็ดตั้ง200นั่น 2 เม็ด 400 แล้วเนี่ย
เม็ดตั้ง200นะ นี่ 2 เม็ดไป400แล้วนะ
<laughs>
<laughs> โอเคมานี่อันนี้อยู่ที่ผมนะนี่อยู่ที่ผมนะหนามดำนะครับนี่สวยจริงๆแหละแล้วมันรู้สึกถึงความเนี่ยผมไปดูใกล้ๆเลยนะ คุณรู้สึกถึงความฉ่ำ
นี่ครับเนื้อ
ถึงความเหนียวเลย
ความเนื้อมันจะฉ่ำเนื้อมันจะเหนียวนึบแบบผ่านเหนียวนึบเลย
ใช่ใช่ ดูดิ
เนี่ยฮะ
ผมกินเลย
เหนียวนึบเลยแหละครับ
ป้าตุ้ยว่าไงครับ
ใส่ปากมันไม่ติดที่ลิ้นอะมันติดเพดานเลย
ใส่ปากไม่ติดที่ลิ้นไม่ติดที่แดนปากเลยนะ
ติดเพดานมันเหนียวติดเพดานเลยครับ
เหนียวจริงๆเลยนะ
เนื้อเนียนเนื้อเหนียว
เนื้อมันละเอียด
เนื้อเนียนเนื้อเหนียว
เนื้อมันละเอียดมากครับ
เนื้อเนียนเนื้อละเอียดนะผมกินก่อนเลยนี่ผมไม่กินเลยเนี่ยผมอยากจะกินของเบตงจะแย่แล้วเนี่ยแต่ผมรอ
เนี่ยนะ ผ่านไปตรงคานแล้วนะครับเม็ดละ200 กว่าบาทโอ้ไม่แพงครับถูกมาก
เม็ดละ200นะ
<laughs>
นี่เม็ดละ200นะ
คุ้มเลยครับ แค่ทานชิ้นเดียวก็คุ้มแล้ว200ฮะ <laughs> โอ้ยมันเหนียวมากๆครับ
มันเหนียวมันเนียน มันเข้ม
เนื้อมันละเอียดจริงๆ
เนื้อละเอียด
มันไม่หวานแหละมันจะหวานกำลังดี
ลูกนี้หวานกำลังดีนะครับลูกนี้หวานกำลังดี โอ้ยอร่อยอ่ะ คือคุณกินเนี่ยคุณต้องอมไว้นิดนึงนะมันลูก2เม็ดละ200อมไปนิดนึงให้มันทั่วลิ้นหน่อยให้มันทั่วลิ้นนิดนึงนะแล้วก็ซึมซับจำความรู้สึกมันไว้นะครับแล้วก็กลืนเข้าไปนะครับ <laughs> แล้วกลืนเข้าไปนะ แต่ผมบอกเลยว่า
ไม่มีใหญ่เลย
ถ้าคุณ พูดถึงรสชาติมันนะ คุณจะรู้สึกว่าโหไม่เสียดายตังค์เลยอ่ะ
ไม่เสียดายตังค์ครับ
ไม่เสียดายตังค์เลย
มันอร่อย
มันโคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
สุดยอดเลยอ่ะ ไปแล้วนะ ไปแล้วครับลูกนั้น400แล้ว
<laughs>
นี่ผมยังจบที่เม็ด200 บาทอยู่เลยนะ ใครอยากปลูกพันธุ์นี้นะครับผมบอกเลยคุณขายได้ราคาอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยไม่
พูดถึงความอร่อยมันไม่ต้องกลัวนะครับอร่อยมาก
ตก200กินนานๆเลย
กินนานหน่อยเพราะเม็ดต้อง200กินหมดเร็วได้
ต้องละเมียดต้องละเมียด
โอฉีเนี่ยกินระยะสุกห่างได้ด้วย ไม่ต้องไปกิน
หลังไมค์บอกว่าโอฉีนะครับกินระยะสุกหามได้ด้วยนะแต่เปอร์เซ็นต์สูงและกินระยะสุกหามได้ด้วยนะเพราะหลังกล้องเนี่ยเป็นสายกินสุกกินหามกันนะครับ ผมบอกเลยโอฉีกินสุกหามได้แต่ต้องแต่เปอร์เซ็นต์สูงนะแล้ว กินระยะสุกหามได้คุณพงษ์บอกเบลล่าไปไหนแล้วครับเบลล่าไปไหนแล้ว
อีกหนึ่งเม็ดข้างหลัง ปลาตุ้ย
เอาตุ้ยบอกอีก1 เม็ด
อ้าวที่เอาไป2 เม็ด400เนี่ย600นะอีกเม็ดเนี่ย
เม็ดเดียว
งอเม็ดเดียว
ไปแล้วนะครับ
พอลุงแค่เม็ดเดียวพอ
หลังกล้องนี่คนละ400แล้วนะ <laughs> หลังกล้องนี่กินคนละ400 บาทแล้วนะ คุณดอลล่าร์บอกคลาสสิกครับจริงๆครับลุงหมูเป็นลาลาเบลมาหน่อยแล้วมีคนถามว่าลาเบลอยู่ไหนลองเลยลองกิน
มาลำเบล
มาชิมเร็วลูกเร็ว
ชิมลูกนี้หน่อยเร็วมากินหนามดำจากเบตงหน่อย
นะ
วางโทรศัพท์ก่อน
ชิ้นนี้50 บาทค่ะ
โอ้ย เป็นไงคะลาลาเบล
เหนียว
อร่อยหวานเหนียวมีไส้ในด้วย
อร่อยหวานเหนียวนะลาลาเบลบอกคุณพรชัยบอกว่า ทุเรียนที่ลุงหมูกิน ต้นพันธุ์อะไรครับต้นละกี่บาทอ๋อ อันนี้พันธุ์ทุเรียนหนามดำนะครับ ถ้าที่สวนขายต้นละ300นะครับต้นละ300ก็ยังไม่รวมค่าส่งนะ
รับประกันสายพันธุ์
ถ้าคุณอยากปลูกนะครับ
รับประกันสายพันธุ์
แล้วก็ใส่พันธุ์แท้ด้วยนะผมไม่รับประกันไงแต่ผมบอกของแท้ <laughs> ผมบอกได้ของแท้นะครับ ผมไม่รับประกันใครนะครับแต่ผมบอกเลยของผมของแท้นะ <laughs> แล้วก็คุณเอกบอกว่าเทียบกับความเหนียวกับมูซังคิงอันไหนเหนียวกว่ากันถ้าพูดกับถ้าวัดความเหนียวกับมูซังคิงนะผมอธิบายนิดนึง ความเหนียวอ่ะมันจะวัดตอนที่มันสุก คุณจะรู้ชัดเจนมากๆตอนที่คุณกินสุกนะครับ ไอตัว หนามไอ มูซังคิงเนี่ยมันจะเหนียวคุณนึกออกไหมเวลาคุณกินทุเรียนสุกมากๆอ่ะ แล้วมันจะต้องแบบสุกปุ๊บคุณจะดูดเข้าปากได้เลยอ่ะแต่มูซังคิงไม่ใช่นะครับมูซังคิงจะแบบโชว์ความเหนียวเลย ดูดปื๊ดมันเหมือนกินอะไรแบบเหนียวๆอ่ะอันนั้นคือมูซังคิงเขาเป็นพระเอกเรื่องนั้นเลยนะผมบอกเลยว่า ทางมาเลเซียเขาจะกินสุกสุกหล่นใช่ไหม มูซังคิงเนี่ยจะโชว์เรื่องความเหนียวเป็นพิเศษเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่เหมือนกันอย่างนี้ ผมให้ดูนะครับ เม็ดนี้200 บาทนี่200 บาทนะ
ลุงหมูกิน2 เม็ดแล้วพอละ400แล้ววันนี้
400แล้วนะ จบที่400 บาทวันนี้คนละ400นะครับ
คนละ400สบายสบาย
จบคนที่คนละ400นะครับ
อร่อยแบบสบายสบาย อร่อยแบบ
มีต้นบางสะพานไหมรอนิดนึงครับรอนิดนึงนะครับบางสะพานนะรอนิดนึงนะ เดี๋ยวผมเปิดเมื่อไหร่ผมบอกเลยนะ เขาคุณเดบอกขอบคุณมากครับยินดีตอนยินดีนะครับ เนี่ย คุณดูความเหนียวผมขออนุญาต ไม่สวยงามนิดนึงนะดูผมกัดมันเนี่ย หนึ่งความฉ่ำ ความเหนียวความละเอียด
เหนียว
ความเนียนโอ้ผมบอกเลยนะว่า สุดยอดอ่ะ คือ มันการันตีสายพันธุ์ด้วยความที่มันเป็นแชมป์ปีนัง3สมัยอ่ะ นะ มันเป็นแชมป์มันเป็นตระกูลแชมป์อ่ะว่าอย่างนี้ดีกว่า อร่อยมากน้องหมูเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับ ฟินมากครับ เป็นแนวลมเลยครับมันไม่เสียดายตังค์เลยครับ
ไม่เสียตังค์ใช่
เพราะมันอร่อยอร่อยอย่างนี้ไม่ต้องเสียดายตังค์ฮะ
นะ
ครับ
ไงต่อครับยังไงต่อยังไงต่อลองละเมียดความรู้สึกให้เพื่อนสมาชิกนิดนึงครับ
อันนี้ลุงไม่รู้จะบอกไงนะคุณต้องลองมาทานเองแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้
เออใช่คุณต้องสั่งมาทานเองค่ะ
คุณต้องสั่งมาทานเองแล้วคุณจะรู้ถึงความรู้สึกที่ลุงหมูรู้สึกเวลาเนี้ย
สมชายเบตงเลย
อืม
โอ้มันอร่อยจริงแบบลุงหมูว่าจริงๆครับ
ไปที่เพจสมชายเบตง
อืม
ครับ
ไปพูด สั่งมาสักลูกแล้วคุณจะเสียดายว่าโอ
หลัง ถ้าคุณอยากกิ้นทุเรียนเบตงนะถ้าคุณอยากกินทุเรียนเบตงที่พันเนี้ยที่เราสั่งเนี่ยนะครับ
น่าจะสั่งมา
ก็ ไปที่เพจนะครับสมชายเบตงแหละลองไปหาดูนะครับสมชายเบตงนะครับก็ไปสั่งเขาดู นะครับไปสั่งเขาดูนะ นี่เดี๋ยวผมใส่โชว์เบอร์ให้เขาดูไหม <laughs> ข้างกล่องนะ ไปที่เพจเขาดีกว่าไปที่เพจเขาดีกว่านะครับใครอยากสนใจก็ลองไปหาชื่อว่าสมชายเบตงดูนะก็ไปสั่งเขากินนะครับ อร่อยจริงๆ อีกครั้งครับลุงหมูกับสายพันธุ์นี้ ที่บอกว่าเพื่อนสมาชิกมาซื้อสายพันธุ์ที่เราเยอะมากด้วยนะ
ครับคุณไม่ผิดหวังเลยครับที่คุณซื้อไปแล้วได้สายพันธุ์แท้แน่นอน 100% เลยครับ คุณจะได้เนื้อนี้รสชาตินี้เลยครับอร่อยมากๆครับ
ผมโม่เลยผมยังละเมียดมันอยู่เลยเนี่ย ผมไม่กล้ากลืนเนี่ย มันต้อง200เม็ดนึงอ่ะ <laughs> โอเค ผมบอกเลยทุกคนบอกว่ากินทุเรียนโล200นะผมเนี่ยตอนนี้ผมกินหนามดำเม็ดละ200 อ่ะ
กิน เม็ดละ 200 แล้วครับ
เม็ดละ 200อ่ะ
กิโลละ
กิโล 1,650 ลูกนั้นกิน
1,600
1,650 บาทนะครับ2 กิโล 2.5 กิโล
นั่นมีกิโล เท่ากับลูกละอะไรไอ้กิโลละ500 บาทนะ500 600 บาท
ใช่นะครับ ใครที่สนใจอยากปลูกสายพันธุ์นี้นะครับ อยากเห็นลูกหมูนำพันธุ์ราชานนท์มาชิมให้ดูบ้างครับเดี๋ยวหานะเดี๋ยวต้องหาก่อนนะครับน้องพับพวกเรามีใครสายพันธุ์นี้บ้างนะ ลุงหมูฝากบอกเบอร์นิดนึงครับ
สนใจนะครับถ้าคุณอยากจะปลูกโอฉี สุดยอดของทุเรียนเนี่ยเนื้อสุดยอดเนี่ย คุณก็โทรมาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ได้ครับเบอร์โทรก็ 081 761 4575 081 761 2401 089 939 2635 ครับ
เราอยู่ที่ไหนครับลุงหมู
โทร เราอยู่ที่ตำบลแก่งหาแมวอำเภอแก่งหาแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับผม
โทรมาได้ครับแต่ขอ ขอเวลากลางวันนะตั้งแต่7 โมงไม่เกิน6 โมงเย็นนะฮะเพราะหลังจากนั้นเราจะพักผ่อนแล้วก็จะไม่ค่อยได้รับสายแล้ว
นะ ก็อยากรู้จักเรามากขึ้นนะครับจริงๆนะแต่ถ้าคุณโทรมาเนี่ยอาจจะคุยได้น้อยนะแต่ถ้าคุณอยากสั่งซื้อเนี่ยคุณ add ไลน์ร้านมา add ไลน์สวนมาแล้วคุณก็สั่งได้เลยผมมีแอดมินคอยตอบเขาถ้าเขาไม่ตอบคุณก็รอตอบเช้าก็ได้นะแต่เขาตอบเลยคุณก็สั่งซื้อได้เลยนะ เพราะว่าเราเป็นออนไลน์นะครับ ไปที่ @kingpandurian นะครับจากนั้นว่า @ กิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับชื่อเดียวกับเว็บไซต์เรานะครับหรือพิมพ์ภาษาไทยได้ว่าจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนแล้วก็เติม .com เข้าไปนะครับเข้าเว็บไซต์หลักเรานะครับเอางี้อีกครั้งนะครับพิมพ์ว่าจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนแล้วก็ใส่ .com เข้าไปนะครับเป็นจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียน .com คุณก็จะรู้จักเรามากขึ้นคุณก็จะมีคลิปวิดีโอคุณมีสายพันธุ์คุณอยากอ่านอะไรในนั้นอ่านได้หมดเลยนะ เราพยายามเป็น index เรื่องสายพันธุ์ทุเรียนให้กับเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศนะครับ เอาไว้รอบหน้าครับเพิ่งสั่งทองนินจงมา4ต้นเมื่อวานอ๋อขอบคุณมากเลยครับคุณพรชัยนะ อร่อยผมบอกเลยทองนินจงโคตรอร่อยอ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ